ร้านแม่มะลิผ้าไทยสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าถุงพร้อมใส่ผ้าถุงสวยๆลายแพรวาผ้าถุงสวยๆลายแพรวาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ บริการติดตะขอให้ฟรี บริการติดตะขอฟรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะดู วันนี้แสงสวยมากนะคะ ภาพชัด ภาพชัดตรงปกมากคุณลูกค้าขาสีชมพูหวานนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ สีเหลืองจ้ะ สีม่วงค่ะ สีเทาเข้มค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ 1,490 บาท 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งซื้องานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่โทรเข้ามานะคะ 0890416008 0890416008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์เข้ามาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ฝากด้วยนะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ เป็นพิเศษเพิ่มเติมนะแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวนุ่มนะคะ จะจัดทำรีวิวให้สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ